อันนี้จุนจากญี่ปุ่น and Hannah from Korea เราจะไปเที่ยว flea market กันนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่แหละมันเป็นการเที่ยวที่แบบได้สัมผัสความเป็น local ของแท้ทุกคน Museum Pompidou แค่เห็นตัวอาคารก็อ้าปากค้างแล้วค่ะ ไปดูกันจ้ะ ถ้าใครมีโอกาสมาเนาะที่นี่ recommend ให้มาเลยนะฮะ มาดูแสงตอนกลางคืนของหอไอเฟลกันจ้า หญิงมันมาแล้วจ้า ทุกคนยกกล้องมาถ่ายกันใหญ่เลยดูสิ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรา ช่วยส่ง Super Thanks สนับสนุนทีมงานด้วยนะครับ
Good morning วันที่ 4 นะฮะ ในปารีสฮะทุกคน วันนี้ซื้อตั๋วแบบ 3 day pass ซึ่งจะแบบว่าเดินทางได้ unlimit เพราะว่าตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วฮะ อาการไข้ก็ดีขึ้นแล้วก็ได้กระเป๋ามาแล้ว happy มากเลยฮะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้กว่าจะได้กระเป๋าก็4 ทุ่มทุกคน เช็คทุกอย่างในกระเป๋าไม่ได้ถูกเปิดออก ทุกอย่างครบ ตอนนี้เราอยู่สถานีรถไฟใต้ดินนะฮะ แล้ววันนี้เรามากับเพื่อน2คน เป็นทีมเอเชียนะฮะ1เกาหลีแล้วก็1ญี่ปุ่น เราจะไปเที่ยว flea market กันนะฮะ flea market ก็น่าจะเป็นตลาดนัดแหละทุกคนก็จะอาจจะมีขายของมือสองบ้าง ขายของสะสม แล้วก็เป็นตลาดสดที่แบบว่าไม่ได้มีทุกวัน เขาก็จะเอาผักเอาหญ้าเอาชีสเอาอะไรมาขายอะไรอย่างเงี้ยฮะเพื่อนเป็นคนเลือก flea market นะฮะยีนก็อาศัยตามกับเขาไป เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีไอเดียที่จะไปไหนแบบเป็นพิเศษนะฮะก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆ แต่ตอนเช้าเราก็ไปเที่ยวกับเพื่อนดีกว่า เพื่อสานความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศนะคะทุกคน เราวางแผนว่าช่วงบ่ายเราอาจจะไปเที่ยวที่สำคัญบางที่อย่างเช่นมองมาร์ทไม่รู้ว่าอ่านว่ามองมาร์ทหรือเปล่า ซึ่งเป็นเหมือนสถาปัตยกรรมบนที่สูงอะยังไม่ได้หาข้อมูลเนาะอีกที่หนึ่งที่น่าจะไปก็คือพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งอะวันนี้เดี๋ยวคอยดูนะจ๊ะว่าวันนี้จะพาไปไหน No. วันนี้ก็ดีหน่อยนะฮะทุกคนไม่ต้องดูแมปเองนะฮะมีเพื่อนพาไปเนาะอาศัยกระเตงเขาไป ตอนนี้นะเราออกจากเมโทรแล้วเราก็จะไปต่อรถบัสนะฮะเพื่อจะไป flea market ตอนนี้ก็ไม่รู้ทางเลยฮะอาศัยไปกับเขาเอาอาศัยไปกับเขาแต่เสือกเดินหน้าเขาดูสิ พอออกมาจากรถไฟใต้ดินนะฮะ เราก็อุ๊ย ลืมแนะนำเพื่อน อันนี้จุนนะฮะ
อ๋อ
จุนจากญี่ปุ่น ยา and Hannah from Korea
Oh, yeah.
ย่านนี้เนาะก็มีเหมือนคอนโดอ่ะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเป็นชุมชนเนาะไม่ใช่ย่านท่องเที่ยวเท่าไหร่นะฮะโซนนี้ จ้าลงมาจากรถก็เจอฝนเลยนะคะทุกคนกูยังไม่ทันจะหายป่วยเลย เจอฝนแล้ว ป่วยต่อไปจ้ะแต่เราก็จะเที่ยวนะจ๊ะป่วยส่วนป่วยเที่ยวส่วนเที่ยวนะฮะตอนนี้ก็กำลังตามเพื่อนๆไปนะฮะเดินออกมาจากแทรมนิดเดียวนะฮะที่เราลงก็เจอเลยค่ะทุกคน โอ้ก็ที่นี่ขายหลายอย่างนะฮะตอนนี้เราเดินผ่านพวกแผงผลไม้ อันนี้คืออะไรลูกแพรเหรอ ก็จะเป็นของสดนะฮะ คนก็จะมาซื้อของสดกันนะฮะทุกคน ซื้อผักซื้อผลไม้ อยากกินเชอร์รี่จังเลยอ่ะ เชอร์รี่น่ากินมาก อยากกินเชอร์รี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านหนังสือ ก็จะขายหนังสือเก่าหนังสือมือสองนะฮะ โรแมนต์น่าจะเป็นหนังสือรักละมั้ง อุ้ยน่ากินจังเลย น่าจะเป็นกลุ่มของแห้งนะทุกคน เดี๋ยวไปตามหาเพื่อนๆก่อนไม่รู้เพื่อนๆเดินไปไหนละฮะ วันนี้คนก็หนาแน่นเนาะมันกึ่งๆเป็นตลาดนะริมถนนนะฮะอันนี้แต่เขาก็กางเต็นท์กางอะไรกันจริงจังมากโอ้อันนี้ขายปลา ขายของสดขายปลา มีแต่อันน่ากินนะอ๋ออันนี้มะพร้าวกับอันนี้น้ำมะพร้าวนะฮะทุกคน อันนี้ขายชีสนะฮะชีสก็มีหลายชนิดนะมีแต่อันน่ากิน หลังจากที่อีนี่เดินเพลิดเพลินแล้ว เพื่อนดิฉันไปไหนคะอยู่ อ๋อมีคุณลุงเล่นไวโอลินด้วย บรรยากาศดีจัง
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ และอันนี้ก็จะเป็นร้านดอกไม้นะฮะ
มีใคร
คนไทยเหรอครับ
คนลาวเนี่ย
อ๋อ
แฟนเป็นคนไทย
อ๋อสวัสดีครับ
เมียไทยชัยภูมินะครับ
เอ้าเหรอ ดีใจจังเลยได้พูดภาษาไทย <laughs> อันนี้พี่คนลาวนะครับ แฟนเป็นคนไทย โอ้ยดีใจจังได้พูดภาษาไทยสักทีนะฮะ อันนี้เขาก็จะขายเหมือนของใช้ทั่วไปอะทุกคน พวกน้ำยาทำความสะอาด ก็มีความเป็น local มากๆนะฮะ เฮ้ย อันนี้น่ากินมาก เบเกอรี่น่ากินจัง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะครับทุกคน ขายพวกเนื้อกับไส้กรอกอะไรเงี้ย นี่แหละมันเป็นการเที่ยวที่แบบว่าได้สัมผัสความเป็น local ของแท้ทุกคน ร้านด้านหลังไก่ย่างน่ากินมาก ไก่อบ นี่ก็จะขายพวก underwear นะครับ ก็เหมือนตลาดนัดจริงๆอ่ะทุกคน แล้วก็จะมีร้านอาหารร้านกาแฟ อันนี้น่าจะเป็นพวกไส้กรอกอะทุกคนกับไก่ย่าง น่ากินมาก บางร้านก็ยังตั้งไม่เสร็จนะฮะยินคิดว่าเขาน่าจะตั้งเสร็จประมาณช่วงเที่ยงอะไรอีกประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะฮะทุกคน ตอนเที่ยงคนน่าจะเยอะเนาะ แล้ววันนี้อากาศดีด้วย ฝนตกนิดหน่อยฮะ แต่ว่าไม่ร้อนอันนี้ก็ขายพวกเสื้อผ้านะฮะ มือสองมั้งหรือมือหนึ่ง ตอนนี้ก็มานั่งพักผ่อนกันนะฮะ อยู่ในคาเฟ่หลังจากเดินที่ flea market กันมาแล้วนะฮะ เราก็สั่งเอสเปรสโซ่ช็อตนะฮะมาแล้วก็มีนม มันก็คือกาแฟใส่นมนะอยู่ เราจะ test จากเอสเปรสโซ่ช็อตก่อน มันจะออกเปรี้ยวๆนะฮะเอสเปรสโซ่ช็อตเขา ดูซิว่านมจะทำให้มันนวลขึ้นไหม
So you always drink black?
ใช้ได้นะฮะ แต่ไม่ get เดี๋ยวสั่งครัวซองมา กินดีกว่า
Eat here.
เพื่อนเพิ่งบอกว่ามานี่ครัวซองทุกที่อร่อย
My favorite
Favorite croissant
เดี๋ยวลองดูฮะ
food
brought
ฮัลโหลหญิงเนี่ยได้ครัวซองมา
is why did you came
แล้วจ้าเขาบอกว่าครัวซองที่นี่
here
Europe?
อันไหนก็อร่อยมาลองดูสิ
in Europe. I want to,
Think?
yes, think looking for you future.
ก็อร่อยฮะเหมือนพื้นฐานของครัวซองทั่วไปอ่ะก็ไม่
Is there one reason?
Oh, where she lives?
ได้รู้สึก แบบ พิเศษโอ้โหอะไรขนาด นั้น
Near Paris.
อาจจะมีร้านที่มันพิเศษ
Paris?
Yeah, so we traveled together.
กว่า เราต้องหาเวลาไปกินนะ อันนี้เรา
South France.
ได้มาจากร้านกาแฟที่เรานั่งนี่แหละฮะ
But
อาจจะหาเวลาไปกินครัวซองดีๆเนาะ
so we
อาจจะรู้สึกว้าวกว่านี้ก็ได้
broke up.
This.
แต่นี่ก็โอเคฮะ ไม่แย่ดีเลยแหละ ฮัลโหลหญิง ข้างบนนะฮะฝนตกตอนนี้อยู่บนรถไฟใต้ดินนะทุกคน ตอนแรกเราว่าจะไปมองมาแชร์มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว outdoor แล้วฝนตกก็เลยแบบเปลี่ยนแผนดีกว่าฮะวันนี้เราจะไปเที่ยว museum กับฮันนาแทนนะฮะ เป็น museum ชื่อปองปิดู เขาบอกว่าเป็นศูนย์ศิลปะและวัฒนธรรมปองปิดู ก็จะมีเหมือน contemporary art ฮะ ก็จะเป็นศิลปะร่วมสมัยอะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจดี วันนี้ก็ไปชิลๆ indoor กันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังอยู่ระหว่างรอรถไฟนะฮะทุกคน ตอนนี้ออกจากสถานีมาเจอตึกนี้นะฮะกับน้ำพุสวยมากเลยอะตอนนี้เรากำลังเดินจากสถานีใต้ดินนะฮะไปที่ปองปิดูนะฮะกำลังดู map ทุกคน เดี๋ยวค่อยๆเดินไปด้วยกันนะฮะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่เที่ยวกลางฝนตกทุกคน แต่ก็ไม่ได้ตกหนักเท่าตอนอยู่สกอตแลนด์ ก็ตกแบบเบาๆสวยๆนะฮะ ให้รู้สึกว่ามันหนาว แล้วก็วันนี้เรามีการเปลี่ยนแผนกระทันหันหลายอย่างนะฮะ เพราะว่าวันนี้เราต้องตัวยีนนะต้องย้ายโฮสเทล เพื่อนๆเขาอยู่โฮสเทลเดิมนะฮะ ยีนก็จะต้องมีเวลาที่ไปเก็บกระเป๋าจากโฮสเทลเดิม แล้วก็ไปเช็คอินโฮสเทลใหม่แล้วค่อยไปเจอกันอีกที เย็นนี้เพื่อนๆชวนกันไปฟังคอนเสิร์ตเปียโนนะฮะ อยู่ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็พากันว่าจะซื้ออะไรไปกินไปปิกนิกอยู่แถวแถว Eiffel Tower นะฮะ ไปนั่งดูแสงไฟตอนกลางคืนของหอไอเฟลกันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะฮะ ที่ Pompidou นะฮะกำลังเดินไปจ้า ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ อยู่แถวแถวหน้า Pompidou นะฮะทุกคน แค่เห็นตัวอาคารดิฉันก็อ้าปากค้างแล้วค่ะ แล้วบรรยากาศรอบข้างก็เจ๋งมาก ทุกคนดูตัวอาคาร มีความเป็นแบบ Industrial นิดๆ แล้วก็เน้นความเป็น structure ความเป็นโครงสร้างนะฮะ อาคารคือเลิศ และที่เห็นเป็นเหมือนทางขึ้นไปนี่น่าจะเป็นบันไดเลื่อนฮะ จึกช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 ึก เจ๋งดีอะชอบ
วันนี้ยีนจะพาเพื่อนๆไปดื่มด่ำงานอาร์ตเสพศิลปะสมัยใหม่ที่ museum ใจกลางกรุงปารีส Centre Pompidou หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่าปอมปิดูครับปอมปิดูเป็นทั้งพิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่ ห้องสมุดสาธารณะ และศูนย์กลางวัฒนธรรมที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรป ตั้งอยู่ในย่านโบบูที่คึกคักมีชีวิตชีวา ตัวอาคารมีเอกลักษณ์โดดเด่นสะดุดตา เพราะถูกดีไซน์ให้ท่อน้ำท่อแอร์ท่อระบายอากาศ และบันไดเลื่อนโชหราตกแต่งตลอดทั้งตัวอาคาร ดูเหมือนเครื่องจักรยักษ์ใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองครับ Pompidou เริ่มก่อตั้งในยุค 60 ด้วยเหตุที่รัฐบาลฝรั่งเศสสมัยนั้นอยากสร้างศูนย์กลางวัฒนธรรม รวบรวมงานศิลปะสมัยใหม่ และศิลปะร่วมสมัยให้คนทั่วไปได้เข้าถึง ในที่สุดก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 1977 และกลายเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งที่สำคัญของกรุงปารีสครับ Center Pompidou มีห้องสมุดสาธารณะขนาดใหญ่ที่รวบรวมหนังสือและสื่อต่างๆทางศิลปะไว้มากมาย ทั้งยังเคยจัดแสดงงานศิลปะจากศิลปินชื่อดังหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นปิกัสโซ มาติส และแอนดี้วอร์ฮอลหนึ่งในผลงานที่น่าสนใจมากก็คือ น้ำพุของมาแชลดูชอง ซึ่งเป็นศิลปะแนว ready-made ที่สร้างความฮือฮาในวงการศิลปะมากๆ รวมถึง The Fall of Icarus ของมาร์คชากาว และ The Frame ของฟรีดากาโล ที่สะท้อนให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์และความหลากหลายของศิลปินครับ Centre Pompidou ถูกใช้เป็นสถานที่จัดงานอีเวนต์ตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการหมุนเวียน การแสดงดนตรีสด งานฉายภาพยนตร์ ทั้งยังใช้จัดงานฉลองวันเกิดของศิลปินชื่อดัง หรือวันครบรอบพิพิธภัณฑ์ ซึ่งมักจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจ และมีผู้ไปเข้าร่วมกันอย่างคึกคักครับ Pompidou ถือเป็นสถาบันทางวัฒนธรรมที่สำคัญของฝรั่งเศส ซึ่งใช้งบประมาณดำเนินการสูงมากๆ โดยหน่วยงานที่ดูแล และสนับสนุนงบประมาณให้กับ Centre Pompidou ก็มีทั้งกระทรวงวัฒนธรรมของรัฐบาลฝรั่งเศส เทศบาลกรุงปารีส บริษัทเอกชน มูลนิธิ และผู้บริจาคส่วนบุคคลครับ ซึ่งการสนับสนุนเหล่านี้มีส่วนสำคัญในการจัดกิจกรรม การจัดซื้อผลงานศิลปะใหม่ๆ และการพัฒนาโครงการต่างๆ ของทางพิพิธภัณฑ์ครับ หากเพื่อนๆได้มาเยือนกรุงปารีสแล้วอยากสัมผัสความว้าวของโลกศิลปะ ลองหาเวลาสักครึ่งวัน มาปันใจให้ Centre Pompidou แห่งนี้ ยีนมั่นใจเลยครับว่าทริปฝรั่งเศสของเพื่อนๆจะน่าจดจำได้ดื่มด่ำงานอาร์ตจนใจฟูแน่นอนครับ
ตอนนี้ก็อยู่ใน Pompidou แล้วนะฮะทุกคน แล้วเราก็ได้ ticket มาแล้วครับทุกคน ticket นะฮะจะอยู่ที่ 15 หรือ 16 นี่แหละ มันก็จะเป็นเหมือน general ticket นะฮะทุกคนที่จะสามารถเข้าได้ชั้น 4 กับชั้น 5 ซึ่งเป็นชั้นที่ใหญ่มากนะเพื่อนบอก ก็เพื่อนบอกมึงดูแค่นั้นพอแล้ว มึงไม่ต้องดูเยอะนะฮะ แล้วก็มันจะมีนิทรรศการย่อยไปอีก มันก็จะบวกทีละ 1 ยูโร 2 ยูโรอะไรเงี้ยฮะ ก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เลือกอะไรเงี้ยฮะทุกคน นี่คือชั้นล่างสุดนะฮะที่เขาซื้อตั๋วกันนะฮะทุกคน ชอบความเปลือยพวกท่อต่างๆเนาะท่อแอร์นะฮะโครงสร้างต่างๆเนาะก็สมกับเป็นแบบว่าพื้นที่ที่เป็นแบบ contemporary art นะฮะทุกคนพื้นที่ทางศิลปะ ก็สถานที่เจ๋งดีนะฮะแต่ว่าคุยกันกับเพื่อนว่าเราจะแยกย้ายกันไปดูเนาะเพราะนางก็มีความ deep ของนางเหมือนกัน มันมีสิ่งที่นางอยากใช้เวลาดูนานๆ ก็เอาตามความสะดวกจ้า แต่ตอนนี้ยินก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะฮะของชั้นล่างไว้ให้ทุกคนดูก่อน แล้วเราค่อยไปดู exhibition ชั้น 4 กับชั้น 5 กันจ้ะ ตอนนี้นะฮะก็กำลังค่อยๆขึ้นบันไดเลื่อนนะฮะไปทีละชั้นนะครับที่นี่เขาจัดการเรื่องของ exhibition ค่อนข้างดีนะทุกคนโดยเขาแบ่งเป็นชั้นนะฮะทุกคน แต่ละชั้นก็ไม่ได้เดินยุ่งยากนะฮะมีบันไดเลื่อนเป็นบันไดเลื่อนหลักนะฮะทุกคนพอสุดชั้นนี้เป็นแกลเลอรี่อะไรก็เดินเข้าไปพอสุดชั้นนี้เป็นแกลเลอรี่อะไรเขาก็เดินเข้าไปนะฮะโดยที่แบบไม่ได้ยุ่งยากมากทุกคนอย่างตอนนี้เรากำลังจะถึงอีกแกลเลอรี่ชั้น3นะฮะทุกคนใครที่ซื้อ ticket ของชั้น3ก็เดินแยกเข้าไปได้เลยเพียงแต่ว่าของเราอ่ะจะขึ้นไปชั้น4ชั้น5เนี่ยฮะเขาจัดการเกี่ยวกับ tracking ของคนเนี่ยได้สะดวกดีทุกคน แล้วก็ สวยงามดีเว้ยหมายถึงว่าตัวบันไดเลื่อนเนี่ยฮะออกแบบได้สวยดี ว้าวแล้วเราก็จะมองเห็น top view นะฮะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ชั้น 5 นะฮะของพิพิธภัณฑ์ Pompidou แล้วนะครับทุกคนไม่ใช่พิพิธภัณฑ์สิแกลเลอรี่นะฮะเขาก็จะมีการแบ่งโซนนะฮะตอนนี้เราอยู่ชั้น 5 ชั้น 5 เนี่ยจะเป็นเหมือนศิลปะสมัยใหม่นะฮะเป็น modern ส่วนชั้น 4 นะก็จะเป็นร่วมสมัยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจชั้น 5 ที่เป็นศิลปะสมัยใหม่กันก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงสตาร์ทจากโซนนี้แหละฮะอันนี้จะเป็นทางที่จะลงไปชั้น 4 นะฮะซึ่งเรายังไม่ไปเราจะสตาร์ทจากชั้น 5 ครับผม ในศูนย์ศิลปะวัฒนธรรม Pompidou นะทุกคน มันก็จะมีโซนสมมติว่าเราแบบดูงานศิลปะแล้วเริ่มอึนๆนะฮะ เริ่มง่วงๆนะ แล้วก็มีพื้นที่ outdoor นะฮะ อยู่ชั้น 5 นะครับทุกคน ให้เราแบบเอ้ยตากแดดสูดอากาศหายใจหน่อยทุกคน แล้วก็มีมุมที่แบบว่าให้เรายืนถ่ายรูปกับวิวมุมสูงนะฮะของปารีส ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่แบบโคตรชิลอะมาดูงานศิลป์ด้วยแล้วก็ได้ดูวิวด้วย แล้วก็นั่งพักผ่อนไปด้วยนะฮะ ไม่งั้นถ้าดูงานอาร์ตอย่างเดียวนี่คือมึนตายทุกคนง่วงนะฮะ ตอนนี้นะฮะก็อยู่ที่ชั้น 4 นะฮะลงมาในส่วนของ Contemporary Art นะฮะหรือศิลปะร่วมสมัยนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะฮะว่าชิ้นงานอาร์ตแต่ละชิ้นของที่นี่เนี่ยแต่ละโซนเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกนั่นแหละเวลามา museum เนี้ยเราไม่สามารถอธิบายความเป็นงานศิลปะแต่ละชิ้นได้นะฮะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการตีความของแต่ละคน แล้วก็ขึ้นอยู่กับการนำเสนอของศิลปินที่แตกต่างกันออกไปเนาะมันค่อนข้างซับซ้อน ก็เดี๋ยวจะพยายามเก็บภาพของงานศิลปะมาให้ดูมากที่สุดนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเที่ยวชั้น 4 กันต่อจ้ะ วันนี้นะฮะก็จบภารกิจพาทุกคนมาเที่ยว Pompidou เป็น museum ที่เกี่ยวกับศิลปะร่วมสมัยนะฮะแล้วก็ศิลปะ modern นะทุกคนฉ่ำมากฉ่ำในที่นี้คือดูจนตาฉ่ำดูจนมึนดูจนแทบจะหลับนะฮะสำหรับใครที่เป็นสาย art เนาะหรือเสพงานศิลป์จัดๆเนี่ยก็น่ามาเที่ยวนะฮะแล้วก็มาดูงานศิลป์เจ๋งๆอยู่นี่นะมีให้ดูเยอะเลยแหละถ้าใครที่แบบไม่ได้ deep ขนาดนั้นนะฮะ ถ้ามีโอกาสมาปารีสที่นี่ก็เป็นที่ที่เหมาะกับการถ่ายรูปนะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลยทุกคน แม้แต่อาคารของเขาเนี่ยก็เจ๋ง มีจุดให้ถ่ายรูปเพียบเลย ถ้าใครมีโอกาสมาเนาะที่นี่ recommend ให้มาเลยนะฮะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางต่อนะฮะ ไปดูคอนเสิร์ตเปียโนในสวนกับเพื่อนคนญี่ปุ่นนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่นั่นจ้า bye เปิดฉากช่วงเย็นนะฮะ กับสะพานข้ามแม่น้ำแซนนะจ๊ะ และนี่อยู่นี่จ้า หอไอเฟลเด้อ What is this?
Bread and something,
Yeah,
something to eat.
you buy
Yes.
and I got it.
Ah, okay.
Yeah.
And I'm worried about Hannah.
Hana.
She sent me message. She said we will meet in front of Eiffel Tower.
No, she want us at the horse.
Oh yeah, we are talking, but
Yeah.
I don't probably
For now, I think that she gonna come here. เธอเดี๋ยวจะไปรอเพื่อนอยู่ตรงรูปปั้นม้าก่อนนะฮะ โอ้บรรยากาศตอนเย็นคึกคักมากเลยนะทุกคน คนเยอะไม่ไหวดูสิ เรากำลังจะไปรอเพื่อนนะฮะ แล้วก็ไปหาที่นั่งปิกนิกกัน คุยกันว่าเฮ้ยอยากดูแสงตอนกลางคืนของหอไอเฟลอะไรเงี้ยฮะ ก็จะได้นั่งปิกนิกแล้วก็นั่งดื่มกันนะฮะ ชิลๆยาวไปจ้า หญิงให้ทายว่าตอนนี้อยู่ไหน ผู้คนมากมายที่กำลังนั่งปิกนิกกันอยู่ด้านหลังและด้านหน้ายีนนะฮะเต็มไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวยืดให้ดูนู่นทุกคนเห็นไหมเพียบเลย สุดลูกหูลูกตา เรามาทำอะไรกันที่นี่จ๊ะเรามารอดูนี่เลย เรามาดูแสงตอนกลางคืนของหอไอเฟลกันจ้า รอเขาเปิดไฟฮะนี่คือเสบียงของเราที่จะปิกนิกกัน อันนี้คือของยีนะ คือหาอะไรกินที่มันแบบดูเป็นอาหารสุดแล้ว แล้วก็มีสตรอเบอรี่ แล้วก็มีไวน์และอันนี้คือเสบียงของเพื่อนนะฮะ ตอนนี้นางไปเข้าห้องน้ำกันอยู่ไม่รู้นางซื้ออะไรกันมาบ้างเยอะแยะเลย บรรยากาศดีดีผู้คนคึกคัก แล้วก็มีคนมาขายของเต็มไปหมดเลย ก็จะมีคนถือกระแป๋งนะฮะ ถือถังมาขายเบียร์ขายไวน์ขายแชมเปญฮะ ขายขนมขายของว่างแล้วก็ขายพวกของที่ระลึก เดี๋ยวเขาเดินผ่านแล้วเห็นไหม เขาก็จะถือเป็นถังอย่างนี้ไปขายเรื่อยๆ เออ มีสีสันดีว่ะ ตอนนี้ก็มีแต่นั่งรอเพื่อนๆนะฮะ เปิดวงกันนะครับทุกคน แล้วก็รอดูไฟเปิดกันสตรอเบอรี่ฉ่ำมากเลยอยู่ นี่ซื้อมาก็ไม่รู้ว่าเขาล้างหรือยังนะ มันก็แพ็คมาอย่างดีเนาะ แต่ก็ไม่สน <laughs> จะกิน ไม่เปรี้ยวเลยอ่ะ ฉ่ำ ฉ่ำฉ่ำหายเหนื่อยเลยฮะ วันนี้ที่ไปเที่ยวมา ตอนนี้ก็เพียงแต่รอเพื่อน กินสตรอเบอรี่แก้เขินไป
A few moments later.
ฮัลโหลหยิก ตอนแรกบรรยากาศก็กำลังเป็นใจเนาะ อีดอกเสือกฝนตกเว้ย แล้วทุกคนหายแวบเลยดูสิ <laughs> มีร่มไงมีร่มเพื่อนวางไว้ก็เลยเอาร่มมากางนะฮะ ตอนนี้คอยเป็นผู้พิทักษ์รักษาสัมภาระให้เพื่อน เพื่อนยังไม่มา แถวนี้มันย่านคนเยอะอะทุกคนนะท่องเที่ยวแบบเต็ม น่าจะคิวห้องน้ำยาวแหละ หญิงมันมาแล้วจ้า ทุกคนเฮฮากันใหญ่เลยดูดิอุ้ยทุกคนยกกล้องมาถ่ายกันใหญ่เลยดูสิ สวยจัง เก๋ๆอ่ะดูบรรยากาศดูบรรยากาศ ทุกคนยกกล้องมาถ่ายกันใหญ่เลยทุกคน เป็น moment ดีๆอีก moment หนึ่งในปารีสนะฮะทุกคน จิบไวน์ดูไฟหิ่งห้อยนะฮะทุกคน บังกูอีกแล้วแต่ละคนอ่ะบังกูอีก ในที่สุดเพื่อนดิฉันก็มาแล้วหญิง นางมา นางไม่คิดจะถ่ายรูปนะฮะ กับไอเฟลเลยดูสิ ไอเฟลกำลังสวยเลย นางกินก่อนจ้ะ ฟังนางโม อีดอกโมไม่จบ กินได้แล้วค่ะ ขอบคุณ นี่คือผลิตผลของการไปซื้อของมาปิกนิกของเรานะฮะคณะได้ชีสมานะยินก็เพิ่งเคยกินนี่แหละ
Hana, we cannot eat this one, right?
I don't know, but
But it's a
no.
Yeah.
We gonna peel off.
Yeah, you must open.
Yeah. อ๋อ ต้องเอาเปลือกออกก่อนนะฮะทุกคน อ๋อ แล้วก็กินชีส ที่นี่เขาก็จะกินชีสกับไวน์กับเบียร์กันนะฮะ เป็นไงวะ ลองกินดูก่อน
Dude, and then the one guy felt so bad.
How do you feel when eat cheese with wine?
Good.
For me, it's weird.
Weird?
<laughs> Yeah. I never eat cheese with wine before. ดูทุกคนยังคงถ่ายรูปอยู่เลยยู บางคนที่เขาถ่ายรูปเสร็จแล้วเขาก็เสร็จสมอารมณ์หมายปิกนิกกันเสร็จแล้วเขาก็เก็บของกลับ เดี๋ยวขอตัวไปดื่มด่ำก่อนนะฮะทุกคน ฝากไว้นะฮะกับความสวยงามของค่ำคืนในปารีสนะครับ กับหอไอเฟลจ้า